ธี่หยดหลอนแรงไม่หยุดค่ะเปิดรายได้ล่าสุดหลังฉายไปได้เพียง 2 วัน ก็ต้องบอกค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากค่ะสำหรับกระทู้พันทิปสุดหลอน ที่ได้รับความนิยมสู่การนำไปเขียนนวนิยาย และถูกนำไปเล่าถึงในรายการ The Ghost Radio โดยมีกิตกิติศักดิ์เป็นผู้เล่าเรื่อง จนถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรื่องเล่าผีไทยที่ใครได้ฟัง ต่างคนพองสยองเกล้า นอกจากนี้ยังได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับธี่หยดที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยธี่หยดได้ดำเนินเรื่องราวเมื่อพ.ศ. 2015 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรีครอบครัวชาวไร่ชาวนาครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องประสบกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เมื่อลูกสาวในบ้านนามว่าแย้ม ที่ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุพร้อมกับเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดปนสยองขวัญ ล่าสุดทางช่อง 3 ประกาศว่าธี่หยดหลอนแรงไม่หยุดค่ะกวาดรายได้ไปทั่วประเทศ ทะยานสู่ 100 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับชวนมาสัมผัสความสยองเต็มตาพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ สุดปังเข้าฉาย 2 วันโกยรายได้ทะยานสู่ 100 ล้านค่ะ